สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนักลงทุนทุกท่านครับ กลับมาเจอกับเราเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับ บลูบอลเด็ด Channel ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางทีเด็ดของเราวันนี้ครับมีให้ สี่ คู่นะครับ ฟุตบอลไวท์เคาลีกาฟินแลนด์ หนึ่ง คู่ รัสเซียพรีเมียร์ลีก หนึ่ง คู่ และฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ สอง คู่ครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกของเราวันนี้ครับวิเคราะห์ฟุตบอลฟินแลนด์ เอฟ เอฟ ยาโลทีมอันดับ สิบ ของลีกเปิดสนามโปรเจกต์ลีฟอารีนารับการมาเยือน วี พี เอส วาซ่าทีมอันดับ เจ็ด ของลีกครับ คู่นี้คิกออฟกันเวลา ห้า ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยราคาบอลคู่นี้ ผู้มาเยือนอย่าง วี พี เอส วาซ่าต่อ ศูนย์จุดห้า เราไปดูข้อมูลต่างๆ และสถิติที่น่าสนใจของเกมคู่นี้กันครับ ใครจะชนะในคู่นี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob นะครับ ให้เจ้าบ้าน เอฟ เอฟ ยาโลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และผู้มาเยือนอย่าง วี พี เอส วาซ่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมและผลได้เสียครับ ขอเริ่มกันที่เจ้าบ้าน เอฟ เอฟ ยาโลนะฮะ แพ้อิลเวส หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เกมเหย้าฟุตบอลไวท์เคาลีกาฟินแลนด์ครับ ลอง หนึ่งจุดสองห้า ได้ครึ่ง แพ้อินเตอร์ตูคู หนึ่งประตูต่อสาม เกมเยือนนะครับ ลอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครึ่ง เสมอมาริฮาม หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมเหย้าฟุตบอลฟินแลนด์ไวท์เคาลีกาต่อ ศูนย์จุดห้า เสียเต็มครับ ชนะ เอช เจ เค เฮลซิงกิ สามประตูต่อสอง เกมเยือนนะครับ ฟุตบอลไวท์เคาลีกาฟินแลนด์ลอง หนึ่งจุดห้า ได้เต็มครับ แพ้ เค ที พี สองประตูต่อสามครับ ต่อปอปอเสียครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง เจ็ด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สี่ ได้ หก เสีย สิบเอ็ด ประตู ด้านฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังของ วี พี เอส วาซ่าครับ เสมอคู พี เอส หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมเหย้า ฟุตบอลไวท์เคาลีกาฟินแลนด์ครับ ลองปอปอได้ครึ่ง แพ้อิลเวส สองประตูต่อสามครับ ลอง หนึ่งจุดสองห้า ได้ครึ่ง แพ้ เอช เจ เค เฮลซิงกิ สองประตูต่อศูนย์ ลอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียเต็ม แพ้ฮาก้า หนึ่งประตูต่อสอง ต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ และแพ้ เอ ซี อูลู หนึ่งประตูต่อสอง บอลราคาเสมอนะครับ เสียครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง แปด นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ได้ สิบเจ็ด เสีย สิบห้า ประตู สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของเกมคู่นี้ครับ เอฟ เอฟ ยาโลนะครับ เคยชนะได้ สิบ นัด เสมอกันรวมทั้งหมด สิบสอง นัด และ วี พี เอส วาซ่าชนะได้ สิบห้า นัด พรีวิวก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัทบอลคู่นี้ต้องบอกว่าตัดสินใจไม่ถูกเลยทีเดียวครับ เนื่องจากเป็นการพบกันของสองทีมที่ผลงานเข้าขั้นห่วยแตกและดูไม่ได้ทั้งคู่ แต่สุดท้ายถ้าให้เลือกถือหางฝั่งใดคงต้องเป็น วี พี เอส ผู้มาเยือนแหละครับ แม้ว่า หก นัดหลังสุดจะห่วยแตกด้วยการไม่ชนะใครเลยก็ตาม แต่มั่นใจว่านัดนี้จะเรียกคืนฟอร์มเก่งได้เนื่องจากเจ้าบ้านในวันนี้ก็คือยาโลที่อันดับอยู่ต่ำกว่าแถมล่าสุด มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นติดโทษแบนไปถึงสองรายครับ ยิ่งทำให้สถานการณ์ดูแย่ลงไปอีกครับ ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้ วี พี เอส ต่อ ศูนย์จุดห้า แม้ภาพรวมจะย่ำแย่เพียงใดแต่มั่นใจว่าเกมนี้จะคืนชีพกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ วี พี เอส บุกมาชนะ เอฟ เอฟ ยาโลได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่สองขอไปกันที่พรีเมียร์ลีกรัสเซีย คีเรียโซเวตอฟเปิดสนาม โซริดานอสซามาลาอารีนารับการมาเยือน นิสนีนอฟโกลอส คู่นี้เตะกันเวลา ห้า ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลคู่นี้เจ้าบ้านคีเรียโซเวตอฟต่อ ศูนย์จุดห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob ยี่สิบหก คนครับ ให้เจ้าบ้านคีเรียโซเวตอฟมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านผู้มาเยือนอย่างนิสนีนอฟโกลอสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราย้อนกลับไปดูผลงานห้านัดหลังสุดและผลได้เสียของคู่นี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านคีเลียโซเวตอฟเสมอ เอ็กลอน หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ลองปอปอได้ครึ่ง แพ้ฮักมัสกอสนี่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บอลไม่เปิดราคาเป็นเกมกระชับมิตรครับ เสมอสปาร์ตักมอสโก สองประตูต่อสอง บอลกระชับมิตรนะครับ ไม่เปิดราคา เสมอคามาส หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ก็ไม่เปิดราคาอีกเช่นกัน เสมอฟาเคล หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ บอลราคาเสมอนะครับ จบเจ้า ด้านฟอร์มห้านัดหลังของนิดนี่นอฟโกลอส แพ้คลาสโนดาน สามประตูต่อศูนย์นะครับ ลองหนึ่งลูกเสียครับ แพ้คามาส หนึ่งประตูต่อสามครับ เกมกระชับมิตรบอลไม่เปิดราคา ชนะโซชิ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เกมกระชับมิตรลองปอปอได้เต็มครับ ชนะเท็กติสชิลอีวานโนโว สามประตูต่อศูนย์ครับ เกมกระชับมิตรไม่เปิดราคา และแพ้โซชิ หนึ่งประตูต่อสามครับ ฟุตบอลรัสเซียลีกลองปอปอเสียครับ การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา สิบสี่ ครั้ง คีเรียโซเวตอฟชนะได้ เจ็ด นัด เสมอกัน สาม นัด ด้านนิสนีนอฟโกลอสชนะได้ สี่ นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ บอลคู่นี้ส่วนตัวยังมองว่าคีเรียโซเวตอฟมีแววประเดิมเก็บ สาม แต้มแรกของซีซั่นได้เลย แม้ว่าเกมนัดแรกจะทำได้เพียงแค่เสมอแต่การบุกไปเยือนคู่แข่ง การเก็บแต้มได้ถือว่าดีเยี่ยมแล้ว เท่ากับว่าการกลับมาเปิดบ้านในวันนี้พร้อมจัดหนักเพื่อคว้าชัยครับ ต่างกับผู้มาเยือนอย่างนิสนีนอฟโกลอสที่เกมเปิดสนามโดนทีมแชมป์เก่าไล่อัดไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์ ส่งผลให้พวกเขาสูญเสียความมั่นใจตั้งแต่เริ่มฤดูกาลเลยก็ว่าได้ครับ แถมวันนี้ต้องออกไปเยือนอีกมองดูแล้วมีแววแพ้เป็นเกมที่สองติดต่อกันครับ ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้คีเรียโซเวตอฟต่อ ศูนย์จุดห้า กับทีมที่มั่นใจกว่าแถมยังได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์อย่างนี้ ยังไงก็ต้องขอเลือกถือหางเจ้าบ้านโดยปริยายครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้คีเรียโซเวตอฟเปิดบ้านเอาชนะนิสนี นอฟโกลอสไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ คู่ที่ สาม ขอไปกันที่ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ โคลัมบัสครูเปิดสนาม โลเวอร์ ดอท คอม ฟิล รับการมาเยือนออร์แลนโดซิตี้ คู่นี้เตะกันเวลา หกโมงสามสิบ นาทีตอนเช้านะครับ ตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลคู่นี้โคลัมบัสครูต่อ ศูนย์จุดห้า ลบห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ สามร้อยสิบสี่ คน ให้เจ้าบ้านโคลัมบัสครูมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่างออร์แลนโดซิตี้มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านโคลัมบัสครูชนะ ดี ซี ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกมเย่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับ ต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่ง แพ้ เนชวิลล์ เอส ซี สาม ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ลอง ศูนย์จุดห้า เสีย ชนะ เอฟ ซี ซินซินเนติ สี่ ประตูต่อ สอง ลองปอปอได้เต็มครับ เสมอ ซีแอตเทิลซาวเดอร์ เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ลอง ศูนย์จุดห้า ได้ครับ ชนะฟิลาเดลเฟียยูเนียน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง ฟอร์มการเล่นในบ้าน สิบสาม นัดชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ได้ ยี่สิบสาม เสีย สิบสาม ประตู ด้านฟอร์มของ ออร์แลนโดซิตี้ นะครับ ชนะ นิวอิงแลนด์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกมเยือนเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ต่อปอปอได้เต็มครับ แพ้ นิวยอร์กซิตี้ เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อ สอง ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสีย เสมอ ซี เอฟ มอนทรีออล หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ เสมอ ชาร์ลอต เอฟ ซี สอง ประตูต่อ สอง ต่อปอปอเสียครึ่ง และแพ้ เอฟ ซี ซินซินเนติ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน สิบสอง นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สอง ได้ สิบเก้า เสีย สิบสาม ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ โคลัมบัสครูเอาชนะได้ เก้า นัดเสมอกันทั้งหมด สี่ นัด ด้านออร์แลนโดซิตี้ชนะได้ สิบ นัด ทัศนะก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี เจ้าถิ่นโคลัมบัสครูครับ พวกเขามีผลงานในบ้านที่ยอดเยี่ยมมากๆ เพราะไม่แพ้ใครมา แปด นัดติดต่อกัน ขณะที่ฝั่งของทีมเยือนออร์แลนโดซิตี้ครับ ผลงานนอกบ้านก็ดีเช่นกัน เพราะไม่แพ้ใครมา สี่ นัดติดต่อกัน โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าโคลัมบัสครูได้เปรียบที่เล่นในบ้านและผลงานในบ้านของพวกเขาก็แข็งแกร่งมากๆ แถมสถิติการเจอกัน สาม ครั้งหลังสุดก็เป็นฝ่ายโคลัมบัสครูที่เอาชนะไปได้ทั้งหมด ดังนั้นเกมนี้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ บอลแพ้ทางอ่ะพูดง่ายๆ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ โคลัมบัสครูเปิดบ้านเอาชนะออร์แลนโดซิตี้ไป สาม ประตูต่อ สอง วางสกอร์สูง สามจุดศูนย์ นะครับ คู่ที่ สี่ วิเคราะห์ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ นิวอิงแลนด์เปิดสนาม ยิวเลตสเตเดียม รับการมาเยือนมอนทรีออล คู่นี้คิกออฟกันเวลา หกโมงสามสิบ นาทีตอนเช้านะครับ ตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลคู่นี้นิวอิงแลนด์ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบห้า ครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คนครับ ให้เจ้าบ้านนิวอิงแลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านผู้มาเยือนอย่างมอนทรีออลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ขอเริ่มกันที่นิวอิงแลนด์เจ้าบ้านแล้วกันครับ แพ้ออร์แลนโด หนึ่งประตูต่อ สอง ครับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ลองปปเสียครับ แพ้นิวยอร์กเรดบูลสามประตูต่อ ห้า เกมเยือนฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับ ลอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ เสมอออสติน เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อ ศูนย์ ลองปปได้ครึ่งครับ แพ้อินเตอร์ไมอามี่ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อ สอง ลอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ และแพ้พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ หนึ่งประตูต่อ สอง ลอง ศูนย์จุดห้า ก็เสียเช่นเคยครับ ฟอร์มการเล่นในบ้าน สิบ นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หก ได้ สิบเอ็ด เสีย สิบห้า ประตูครับ ด้านฟอร์มห้านัดหลังของมอนทรีออลครับ แพ้ชิคาโก้ไฟศูนย์ประตูต่อ สอง ลองปอปอเสียครับ แพ้ฟิลาเดลเฟียยูเนียน หนึ่งประตูต่อ สอง ลอง หนึ่งจุดสองห้า ได้ครึ่ง เสมอออร์แลนโดซิตี้ หนึ่งประตูต่อ หนึ่ง ลอง หนึ่งจุดสองห้า ได้เต็ม เสมอฟอร์ด เอฟ ซี สองประตูต่อ สอง รายการแคนาดาครับต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ และแพ้อินเตอร์ไมอามี่ หนึ่งประตูต่อ สี่ ลอง ศูนย์จุดห้า เสียเต็มครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน สิบสาม นัดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ แปด ได้ สิบสอง เสีย ยี่สิบเอ็ด ประตูครับ สถิติ Head to Head การพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ เจ้าบ้านนิวอิงแลนด์ชนะได้ สิบแปด นัด เสมอกันทั้งหมด สี่ นัด ด้านผู้มาเยือนอย่างมอนทรีออลชนะได้ สิบสาม นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ เจ้าถิ่นนิวอิงแลนด์ครับ พวกเขามีผลงานในบ้านที่ย่ำแย่มากๆ เพราะไม่ชนะใครมา หก นัดติดต่อกัน ขณะที่ทีมเยือนมอนทรีออลครับ ผลงานนอกบ้าน หก เกมแรกพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ สอง นัด เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับ เนื่องจากทั้งคู่ฟอร์มห่วยแตกพอๆกันและอยู่ในโซนท้ายตารางเหมือนกันอีกด้วย เกมนี้เชื่อว่าน่าจะสู้กันอย่างสนุกสูสีแน่นอนและมองว่าโอกาสจบเจ๊ากินกันไม่ลงมีสูงมากๆ ฉะนั้นอยู่ฝั่งรองมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ มอนทรีออลบุกมาเสมอนิวอิงแลนด์ได้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์ต่ำ สองจุดห้าศูนย์ ครับ โอเคครับ และนี่ก็คือแนวทางฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคู่ไหนบ้างและผมลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับ ฟุตบอลไวท์เค้าลีกาฟินแลนด์ เอฟ เอฟ ยาโลเปิดบ้านรับการมาเยือน วี พี เอส วาซ่า คู่นี้ วี พี เอส บาซ่ามาต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมให้ผู้มาเยือนอย่าง วี พี เอส วาซ่าบุกมาชนะ เอฟ เอฟ ยาโลไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่สอง พรีเมียร์ลีกรัสเซียครับ คีเลียโซเวตอฟเปิดบ้านรับการมาเยือนนิซี่นอฟโกลอตคู่นี้เจ้าบ้านคีเลียต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ ผมให้เจ้าบ้านคีเลียโซเวตอฟชนะไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ วางสกอร์ต่ำครับ และคู่ที่ สาม และ สี่ เป็นฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับ โคลัมบัสครูเปิดบ้านรับการมาเยือน ออร์แลนโดซิตี้ คู่นี้โคลัมบัสครูต่อ ศูนย์จุดห้า ลบห้า ครับ ผมให้เจ้าบ้านโคลัมบัสครูชนะไป สาม ประตูต่อ สอง วางสกอร์สูงครับ คู่ที่สี่ นิวอิงแลนด์เปิดบ้านรับกันมาเยือนมอนทรีออลครับ คู่นี้ฟอร์มห่วยแตกทั้งคู่นะฮะ แต่เจ้าบ้านนิวอิงแลนด์ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบห้า ผมให้นิวอิงแลนด์เปิดบ้านเสมอกับมอนทรีออลไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ วางสกอร์ต่ำ สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับก่อนจะจากกันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้บลูบอลเด็ด Channel ด้วยนะครับ และกดติดตามช่องทางของเราทาง YouTube บลูบอลเด็ด Channel และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับผม วันนี้ลาไปแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน